สวัสดีนะครับหนึ่งเรื่องสำคัญที่ มือใหม่พลาดกันบ่อยเกี่ยวกับผู้ร่วมลงทุน วันนี้ผมพาเจรถมา แบงค์ที่เซ็นทรัลนะครับแล้วเราก็ไปทำธุระมาก่อนหน้านี้เสร็จภารกิจนี้แล้วเราก็จะไปรับน้องบอสน้องเบสพอมีเวลานิดหน่อยสั้นๆง่ายๆ5นาที10นาทีก็สามารถ เชื่อมกับทีมงานที่น่ารักของเราได้หนึ่งเรื่องสำคัญผู้ร่วมลงทุนที่มือใหม่มักพลาด นะครับกรณีเรา เริ่มต้นสร้างบ้านขายโดยที่เราทุนไม่เยอะ นะครับหรือว่ายังไม่มีทุนแล้วเราก็ทำการตลาดก่อนขายก่อนเราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุน ในวันที่โปรเจกต์เราไปต่อได้นะ ในวันที่เราขายได้จากการที่เราเริ่มขายก่อน จากข้อมูลต่างๆจากเพจจากคอนเทนต์จากการโฆษณาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนโดยที่เรายังไม่รู้ว่าจะทำไงต่อยังไม่มีลูกค้ากระบวนการขั้นตอนยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยหาแต่เงินลงทุนอย่างเดียวนี่ไม่ใช่นะ เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนในวันที่ โปรเจกต์มันมี อะไรมีหลักฐานมีข้อมูล มีแนวโน้มว่ามันขายได้แน่นอนอยู่แล้วบ้านมันขายได้อยู่แล้วบางคนถึงขั้นที่ลูกค้าจองมาแล้วนี่ ยิ่งสุดยอด เราเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนเพื่อที่จะให้เห็นโอกาสเพื่อที่เอาเงินของผู้ร่วมลงทุนมาสร้างบ้านขายแล้วแบ่งผลตอบแทนกันแบ่งผลกำไรกัน ตามอัตราส่วนของเงินลงทุนตามอัตราส่วนของกำไรแล้วแต่ การตกลงการเจรจาต่อรองกัน แต่หัวใจสำคัญของมันคืออะไรรู้ไหมที่มือใหม่พลาดคือ เราชอบไปทำสัญญา อื่น ที่ไม่ใช่สัญญาร่วมทุน การออกจันไว้นะครับตัวโคตรใหญ่เลยบอกกับทีมงานเรามาโดยตลอดและเป็นห่วงมากๆเรื่องนี้ เราชอบไปทำสัญญาอื่นสักครู่นะครับ เราชอบไปทำสัญญาอื่น ที่ไม่ใช่สัญญาร่วมทุน โดยเฉพาะสัญญากู้ยืมนะ จำนองจำนำขายฝากอะไรพวกนี้ คนละเรื่องนะครับคนละประเด็นเลยนะ เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมทุนเพื่อมาเริ่มต้น ทำโครงการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกของเราเนี่ย คือเขาเป็นคนที่เห็นโอกาสว่าโปรเจกต์ของเรามันไปต่อได้แล้วเราก็เลยเจรจากัน win-win ว่าโอเคเขาไหวประมาณนี้เราไหวประมาณนี้ ทั้งคู่จบดีลกันแล้วก็ทำสัญญาร่วมทุน จะแบ่งให้กี่เดือนอะไรยังไงก็ว่ากันตามเนื้อหาของสัญญาที่เราได้ตกลงกัน มันคือการรับความเสี่ยงในระดับหนึ่งเช่นกัน แต่ก็ถือว่าเสี่ยงน้อยมากๆเพราะเราขายก่อนแล้วเราทำการตลาดก่อนแล้ว ไม่ใช่สัญญากู้ยืมไม่ใช่สัญญาขายฝากไม่ใช่สัญญาจำนองจำนำอะไรทั้งสิ้น กาดอกจันไว้เราไม่ใช่ลูกหนี้ของเขา เห็นไหมมันคือคนที่ร่วมโปรเจกต์ร่วมธุรกิจด้วยกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกันรับความเสี่ยงในระดับของแต่ละคนที่แตกต่างกัน นะครับมันก็เป็นเหมือนสัญญาต่างตอบแทนที่ต่างฝ่ายก็ต่างมีทั้งภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันนะแต่หลักๆคือเราไม่ใช่ลูกหนี้โดยตรง เพราะหลายๆคนนะครับเพราะหลายๆคนเผลอไปทำสัญญากู้ยืมนะ เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนไปมาไปทำสัญญากู้ยืมเฉย มีหนำซ้ำต้องจ่ายเขาทุกเดือนอีก จ่ายทุกเดือนคืออะไร จ่ายดอกไงหาเงินในอนาคตมามันไม่ใช่เงินปันผลมันไม่ใช่ผลตอบแทนจากการที่เราได้ผลลัพธ์กลับมา ต้องตีความหมายให้ออกให้เข้าใจตรงกันนะครับไม่งั้น จะโคตรเครียด แล้วก็ไม่สนุก เราพัฒนาตัวเองเหมาะสมกับคำว่าท่านเจ้าของโครงการ เราทำการตลาดทำคอนเทนต์ตามข้อมูลที่เราได้เรียนกันไป และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะ ดึงดูดผู้โชคดี โอเคไหมครับคุณอาร์มพี่อูคุณภูกิจ คุณกมลหรือเปล่าครับคุณนัทฝนตกไหมครับผมสบายดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ กลายเป็นว่าพอระยะเวลามันผิดพลาดคาดเคลื่อนแต่เรามีรายจ่ายทุกๆเดือน เครียดแล้วนะครับแต่การที่เราไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนแล้วเขาตัดสินใจร่วมลงทุนด้วยกันกับเราเนี่ย นะเราจะได้รับผลตอบแทนต่อเมื่อมีผลลัพธ์กลับมาในระดับหนึ่งหรือว่าเราการันตีระยะเวลาอะไรกันแล้วแต่ส่วนใหญ่ต่อเมื่อได้โอนบ้าน นะครับต้องดูระยะเวลาให้ดี พึงระวังเรื่องนี้นะครับมีอะไรปรึกษาหารือกันก่อนนะเรื่องนี้นะอย่าเผลอนะและโดยเฉพาะใครที่มีทรัพย์สินมีหลักทรัพย์อะไรต่างๆแล้วเอาไปวางไว้เอาไปฝากไว้ให้เขายึดไว้ให้เขาค้ำไว้ แล้วก็หลอกตัวเองว่าฉันมีผู้ร่วมลงทุน ไม่ใช่นะไม่ใช่นะนั่นคือเจ้าหนี้ของคุณครับ สั้นๆง่ายๆนะพอดีเจรถมาพอดีนะครับขอเดินทางไปรับน้องเบสน้องบอสก่อนเนี่ยรถสวยๆชิวๆเนี่ยแล้วเจอกันอย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีคุณบี้คุณอาร์มพี่อู๋คุณภูกิตนะครับทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเย้ บ๊ายบาย